เปิดแอร์โซ่โซ่นอนสบาย เนี่ยถ้าเราไม่ถอนนะ เดี๋ยวมันนั้น เดี๋ยวมันออกดอกแล้วมันจะออกเยอะเลยเต็มเนี่ย อ๋อ มันก็คุยสิ มันได้กลิ่น มันได้กลิ่นไอ้นี่นี่ อะไรนะ
กินเลย
กินไก่ กิน เค เอฟ ซี กินอะไร อะไรน่ะ แก้วแตก
ยังไม่แตกแต่แค่มัน
นั่นไง เออ เอามือเอาก็ได้ลูก เดี๋ยวยายซื้อไม้ ซื้อไอ้สักสองอันเนาะ ครีมอะเนาะ
อืม
ซื้อมาสักสองอัน ท้องขาว เอาคนเขาว่าเขาจะเทเนี่ย ที่ลงรถเนี่ย
คืออะไร
<laughs>
อืม
เทให้มันดี โอ้ นานจังเลย <laughs> เย็นนี้ต้องเอาขยะไปออกไปทิ้งนะลูกนะ
อืม
แล้วจะให้ขอให้น้องไอซ์ช่วยหรือเปล่า
ไม่ต้องก็ได้
เหรอ <laughs> ขอน้องเอิร์ธ <laughs> น่ะ เล็กๆน่ะเก็บซะ น่ะอีกสองอัน โอ้ฝา นู่นอีกลูก นู่นอีก อืม อึบอึบอึบอืม
ไม่
ฮะ ไม้เอาทิ้งไปในกอกล้วย รถคันนี้สองสามคันเนี่ย เมื่อไหร่จะขายเนี่ย อ๋อ สองคันนะ ของป๊าป๊าคันหนึ่ง สีขาวอยู่ไหนลูก
ของป้าเหรอ
อ่ะ
บ้านเออ
บุรี
บ้านเออ คือ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
<laughs> เมา ขับมาไม่ได้เดินกลับ
ไม่ ไม่เป็นเออเป็นอะไรที่อยากกับรถเนี่ย
ฮะ
ไม่รู้รถเป็นอะไรหรือเปล่านะ
อ๋อ <laughs> นิวาสสถานของเรา ข้างหน้าเป็นระเบียง ลูกใช้จนคุ้มเลย กลับจากทำงานตีสองก็จะมานั่ง นั่งระเบียงอยู่ มีหลายอย่าง มีขมิ้น ข้าวแมน มีพริก มีชิลลี่ ถั่วแปบ มีเสาวรสด้วย อุ้ย โชคดี ดีใจ เสาวรส เดี๋ยวต้องหาอะไรให้เขาขึ้นเนี่ย เสาวรสเนี่ย อ้าว ใครมาตัดของย่าเนี่ย เออ ของเขากำลังจะออกดอกมาตัด ดีใจเสาวรสออกลูก อ่า ไม่ได้ออกลูก อย่างน้อยก็เห็นต้นเขา <laughs>